ในชีวิตจริงเราทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาดและในบางครั้งเราก็วนกลับไปทำสิ่งเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกมันคือวงจรที่เราคิดว่าเราสามารถหลุดออกมาได้แล้วแต่สุดท้ายมันก็กลับมาติดอยู่ที่เดิมในแบบที่เราไม่รู้ตัวในโลกของภาพยนตร์สยองขวัญความรู้สึกแบบนี้มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องในใจแต่มันถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นกับดักจริงๆกับดักที่เหล่าตัวละครจะถูกบังคับให้ตื่นขึ้นมาในวันเดิมเจ็บปวดแบบเดิมและก็ตายเหมือนเดิม จะเป็นอย่างไรหากเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งแบบวนเวียนไม่มีวันจบสิ้นประเด็นเรื่องของการติดอยู่กับลูปของห้วงเวลาที่มักจะถูกหยิบมานำเสนอในจอภาพยนตร์อยู่บ่อยครั้งซึ่งความน่าสนใจมันอยู่ที่การนำเสนอเหตุการณ์ที่เหล่าตัวละครจะต้องหาทางออกจากลูปเวลาเหล่านั้นให้ได้และนี่ก็คือบางส่วนของภาพยนตร์หนังวนลูปที่ถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมที่ผมไม่อยากจะให้คุณผู้ชมพลาดเลยแม้แต่สักเรื่องเดียวเพราะสิ่งที่ทำให้ลูปมันดูน่ากลัวมันไม่ใช่แค่เพราะมันวนซ้ำแต่มันคือการที่คุณสามารถจำได้ทุกครั้งว่าคุณเคยเจ็บปวดยังไงและถึงคุณจะรู้ว่ามันจะลงเอยยังไงแต่คุณก็ไม่สามารถเปลี่ยนอะไรมันได้ลูปมันจะหลอกหลอนคุณไปตลอดกาลมันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าคุณเคยพยายามหนีมาแล้วพันครั้งแต่ทุกครั้งคุณก็ทำล้มเหลวและในวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าลูปในภาพยนตร์สยองขวัญมันคืออะไรมันเกี่ยวกับช่วงเวลาหรือจริงๆแล้วมันคือนรกในจิตใจของมนุษย์และทำไมมันถึงตามหลอกหลอนเรายิ่งกว่าความตายซะอีกและก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้ผมคิดว่าโฆษณาเองเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับปีศาจที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามาเพราะทุกวันนี้เราจะดูคลิปวิดีโอยาวๆให้จบแบบไม่สะดุดมันแทบกลายเป็นเรื่องแฟนตาซีไปแล้วครับผมขอแนะนำ ยูทูบพรีเมี่ยมเริ่มต้นเพียงแค่ สิบเก้า บาทหรือเดือนละ หกสิบเก้า บาทไร้โฆษณาคั่นดูคลิปวิดีโอได้ต่อเนื่องไม่มีอะไรมาขัดจังหวะหรือจะเป็นโปรสุดพิเศษ ยูทูบพรีเมี่ยม รายปีทางเราก็มีเพียงแค่ สองร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นโปรโมชั่นดีๆแบบนี้รับจำนวนจำกัดเพียงแค่ สิบ คนต่อวันเท่านั้นและก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากกว่า หกสิบ รายการหากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ แอท Doggypm ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับและที่สำคัญหากมาจากช่อง LOUISSS ก็ให้แจ้งทางแอดมินไว้ด้วยนะครับจะได้ดูแลคุณเป็นพิเศษ และถ้าจะถามว่าลูปเวลามันคืออะไรหลายคนอาจจะนึกถึงช่วงเวลาที่ตื่นมาในวันเดิมหรือการย้อนกลับไปแก้ไขเรื่องราวในอดีตแต่นี่มันคือแค่ส่วนเปลือกของมันในภาพยนตร์สยองขวัญลูปเวลาไม่ใช่การย้อนเวลาแต่มันคือการติดอยู่ในช่วงเวลาแบบที่คุณรู้ว่าคุณเคยตายคุณเคยพยายามมาแล้วและคุณเคยล้มเหลวมาก่อนและสิ่งเหล่านี้เองมันกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งทั้งที่เรารู้อยู่แล้วว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงลูปเวลาแบบนี้มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เราวิ่งหนีแต่มันถูกออกแบบมาทำให้ตัวของเราจดจำและเจ็บช้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกจนตัวของเราเริ่มตั้งคำถามว่านี่เรากำลังมีชีวิตอยู่หรือแค่ติดอยู่ในบทลงโทษของใครบางคนจริงๆแล้วแนวคิดเรื่องการวนซ้ำมันไม่ได้เพิ่งเกิดในภาพยนตร์ไซไฟ หรือหนังสยองขวัญยุคใหม่ แต่มันถูกฝังอยู่ในวัฒนธรรมของมนุษย์มาตั้งแต่โบราณ อย่างในศาสนาฮินดูเราเรียกมันว่าสังสารวัฏหรือการเวียนว่ายตายเกิด หรือในศาสนาพุทธมนุษย์จะวนอยู่ในลูปของกรรม คือการทำผิดซ้ำแล้วก็วนทุกข์ซ้ำอยู่แบบนั้น หรือถ้าเราจะไปทางฝั่งปรัชญาทางตะวันตก นีเช่ก็ได้เสนอแนวคิดอย่าง Eternal Recurrence ที่มันท้าทายให้เรายอมรับว่าชีวิตเรานั้นจะเกิดขึ้นแบบเดิมซ้ำไปตลอดกาลและมันไม่ใช่แนวคิดทางปรัชญา แต่มันคือบททดสอบว่าคุณจะกล้าเผชิญชีวิตตัวเองได้หรือไม่ แบบไม่ใช่แค่ส่วนที่ดี แต่มันรวมถึงทุกความเจ็บปวด ความผิดพลาด และความล้มเหลว แล้วก็ต้องมาตอบว่าเราจะยอมมาใช้ชีวิตแบบนี้อีกครั้ง และก็อีกครั้ง โดยที่ไม่เปลี่ยนอะไรเลย ตัวอย่างที่ชัดเจนจากภาพยนตร์อย่าง Triangle ในปี สองพันเก้า เรือสยองมิตินรก ภาพยนตร์มันได้นำพาเราหนีจากความตาย แต่มันพาเรากลับไปเจอตัวตนที่เราพยายามหนีมาตลอด และเมื่อคุณติดอยู่ในลูปนั้น สิ่งเดียวที่คุณต้องเผชิญ มันก็คือตัวของคุณเองที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย มันเหมือนเป็นกับดักที่ถูกสร้างมาจากชีวิตจริงของเราเอง และถ้าคุณไม่ยอมรับชีวิตแบบที่มันเป็น ลูปก็จะวนกลับมาจนกว่าคุณจะยอมรับมัน และไม่ว่าจะเป็นความเชื่อจากฟากฝั่งไหนของโลก สิ่งหนึ่งที่มนุษย์กลัวตรงกัน มันคือการต้องอยู่กับตัวเองซ้ำๆ โดยที่เราไม่มีทางหนี แล้วทำไมแนวคิดนี้มันถึงเข้ากับภาพยนตร์สยองขวัญได้อย่างลึกซึ้งขนาดนี้ เพราะในภาพยนตร์สยองขวัญมันไม่ใช่แค่เรื่องราวของผีวิญญาณ แต่มันคือภาพสะท้อนของความกลัวที่มันอยู่ลึกที่สุดในใจของเรา และในหลายครั้งความกลัวเหล่านั้นมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ข้างนอก แต่มันคือสิ่งที่วนอยู่ข้างในตัวเราเอง ลูปเวลาในภาพยนตร์สยองขวัญมันเลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความผิดที่ยังไม่ได้ชดใช้ ความรักที่ยังไม่กล้าปล่อย หรือความตายที่ยังไม่ได้ยอมรับ มันไม่ใช่แค่เครื่องมือเพื่อสร้างความระทึก แต่มันคือบทลงโทษที่ถูกออกแบบมาเพื่อสะกดจิตใจตัวละคร และสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าผีวิญญาณ มันคือเมื่อคุณเริ่มสงสัยว่าคุณกำลังติดอยู่ในลูปของตัวเองเหมือนกัน คุณคิดว่าเรื่องของลูปมันคือแค่เรื่องของเวลาใช่หรือไม่ มันก็ไม่ใช่เสมอไป บางลูปมันไม่ได้พาคุณย้อนเวลา แต่มันพาคุณย้อนกลับไปเจอตัวของคุณเอง ที่คุณพยายามจะลืมมัน มาดูกันว่าลูปในภาพยนตร์สยองขวัญมันมีหน้าตาแบบไหนกันบ้าง ลูปแรกการวนเวลาเดิมซ้ำๆ ลูปประเภทนี้เราจะได้เห็นตัวละครตื่นมาในวันเดิม รู้ว่าเคยมีอะไรเกิดขึ้น และต้องพยายามเปลี่ยนมันให้ได้ แต่ทุกครั้งที่เราพลาด ทุกอย่างมันก็จะรีเซ็ตกลับไปเริ่มใหม่ ตัวอย่างจากภาพยนตร์อย่าง Happy Death Day หรือสุขสันต์วันตาย ภาพยนตร์จากปี สองพันสิบเจ็ด หญิงสาวที่ตื่นมาในวันเกิดของตัวเองซ้ำๆ แล้วก็ถูกฆ่าทุกครั้ง เธอรู้ว่าเธอจะต้องตาย และก็ต้องสืบหาความจริงไปพร้อมกัน ว่าใครกันแน่คือฆาตกรตัวจริงและนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ความตายมันน่ากลัวยิ่งขึ้น เพราะมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลย Curse Loop ลูปของคำสาปที่ไม่มีวันจบสิ้น บางลูปมันไม่ได้เกิดจากเวลา แต่มันเกิดจากสิ่งที่มันติดอยู่ อย่างเช่นคำสาป วิญญาณ หรือกรรมเก่า ที่ตัวของคุณเองอาจจะไม่เคยทำอะไรผิดด้วยซ้ำ แต่คุณก็ยังหนีมันไม่พ้น ตัวอย่างจากภาพยนตร์อย่าง Ju-On The Grudge ในปี สองพันสอง คนที่เข้าไปในบ้านหลังนั้นจะโดนคำสาปตามไปด้วย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณจะไม่มีทางแก้ ไม่มีการให้อภัย เพราะและทุกคนที่เกี่ยวข้องจะต้องตายเหมือนกันทั้งหมด Curse Loop มันไม่ใช่ลูปของคุณแค่คนเดียว แต่มันคือลูปที่ติดมากับสถานที่ และประวัติศาสตร์อันยาวนาน Psychological Loop ลูปในจิตใจของตัวเอง ในบางครั้งคุณไม่ได้ติดอยู่ในบ้านผีสิงหรือในวันเดิม แต่คุณติดอยู่ในความรู้สึกกับความโศกเศร้า หรือความสูญเสีย ซึ่งมันจะลึกยิ่งกว่าลูปเวลา เพราะมันซ่อนอยู่ในใจของคุณเอง ตัวอย่างจากภาพยนตร์อย่าง The Night House ในปี สองพันยี่สิบ หญิงสาวที่สามีเพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นานและเธอก็เริ่มเจอความผิดปกติในบ้าน แต่สิ่งที่มันน่ากลัวยิ่งกว่าผีวิญญาณ มันคือความโศกเศร้าในใจของเธอเอง กับความรู้สึกผิดที่เธอไม่รู้ตัวว่ามันมาจากอะไรกันแน่ มันคือลูปของคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ เพราะเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าลูปนี้มันเกิดขึ้นจริงหรือไม่ หรือมันจะเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองในหัว Reality Loop ลูปของความเป็นจริงซ้อนกัน ลูปประเภทนี้มันไม่ใช่แค่การวนซ้ำ แต่มันคือการสลับความจริงไปเรื่อยๆ จนเราเริ่มไม่แน่ใจว่าโลกที่เราอาศัยอยู่มันเป็นของจริงหรือไม่ กับกลุ่มเพื่อนในปาร์ตี้ที่เริ่มเจอเหตุการณ์แปลกประหลาด แล้วก็พบว่ามันมีเวอร์ชันอื่นของตัวเองเดินอยู่ข้างนอก จากค่ำคืนอันธรรมดา มันก็กลับกลายเป็นฝันร้ายที่เราไม่มีทางรู้เลยว่าอะไรคือความจริง เมื่อทุกเวอร์ชันของคุณมีอยู่จริง แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่า คุณคือคนที่เริ่มเรื่องราวนี้ Spatial Loop ลูปของสถานที่ มันก็ไม่ใช่ทุกลูปหรอกครับ ที่มันจะเกี่ยวกับเวลา ในบางครั้งสถานที่มันก็เป็นลูปในตัวของมันเอง คุณเดินไปเดินมา แล้วก็กลับมาที่เดิม โดยที่เราไม่มีทางออก ตัวอย่างจากภาพยนตร์อย่าง The Endless ในปี สองพันสิบเจ็ด กลุ่มตัวละครหลักกลับไปยังลัทธิเก่าที่เคยอาศัยกันอยู่ แล้วก็พบว่าผู้คนที่นั่นวนลูปตาย และก็เกิดทุกวัน และมันมีบางสิ่งคอยควบคุมลูปนั้นอยู่ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร และสิ่งที่มันทำให้น่ากลัว มันเป็นเพราะสถานที่ที่คุณคิดว่าคุณเคยอาศัยอยู่ มันก็อาจจะกลายเป็นกรงขังที่คุณอยู่มาทั้งชีวิตก็ได้ ลูปเวลาแต่ละแบบมันก็มีวิธีหลอกหลอนแตกต่างกันไป บางลูปเวลามันเล่นกับความตาย บางลูปมันก็เล่นกับจิตใจของเราเอง แต่มันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกัน มันทำให้คนอย่างเรารู้ว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แม้คุณจะพยายามทำอะไรแค่ไหนก็ตาม
Er ist in Gefahr. Sag mir, dass alles gut wird.
Alles wird gut werden.
Source Code ถือเป็นหนึ่งภาพยนตร์กระตุกขวัญและไซไฟที่ยอดเยี่ยม ความสุดยอดของภาพยนตร์เรื่องนี้ มันไม่ได้มีแค่ความตื่นเต้นและชวนลุ้นของการหาปมเรื่องวินาศสันตโล แต่ตัวภาพยนตร์ยังสะท้อนความสวยงามของมนุษย์ ไม่ว่าจะความมีน้ำใจ ความรัก ความมุ่งมั่น ความใส่ใจต่อคนรอบตัว ความมีสติท่ามกลางเหตุการณ์ที่เลวร้ายพอได้ถึงแม้ว่ามันจะมีคนสองมุม ทั้งในมุมที่ดีและก็ไม่ดี แต่ถ้าเราทุกคนช่วยกันทำให้มุมที่ดีมันเกิดขึ้นมาโลกของเราก็จะหมุนไปด้วยรอยยิ้มและมีความสุขกันได้มากกว่าเดิมมันเป็นเรื่องราวของโคลเตอร์สตีเฟนตื่นขึ้นมาในร่างกายของหนุ่มคนหนึ่งในรถไฟ โดยที่ตัวของเขาต้องดำเนินการเป็นนักสืบและก็ต้องค้นหาหลักฐานภายในระยะเวลา แปด นาที เพื่อค้นหาตัววางมือระเบิด ก่อนที่เขาจะวนลูปกลับไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และเมื่อลูปวนไปหลายครั้งโคลเตอร์สตีเฟนก็จะเริ่มเจอกับเหตุการณ์ที่เป็นตัวตัดสินศีลธรรมและความดีงามในตัวของเขาเอง หัวใจของลูปในภาพยนตร์เรื่องนี้ คือการมีตัวตนในโลกที่คุณไม่สามารถควบคุมอะไรได้ ตัวละครเอกอย่างโคลเตอร์ตื่นขึ้นมาในร่างชายแปลกหน้าบนรถไฟที่กำลังจะระเบิด ภารกิจของชายคนนี้คือการหาว่าใครคือผู้ก่อการร้ายใน แปด นาที และหลังจากที่เขาทำพลาด เขาจะตายและจะกลับมาใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยที่จะถูกบังคับให้ทำภารกิจนั้นซ้ำ ลูปใน Source Code มันไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดหรือคำสาปอะไรทั้งนั้น แต่มันคือระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์ที่ใหญ่กว่า และจุดที่ทำให้ลูปนี้มันบีบหัวใจ มันคือการที่เขาตายไปแล้วจริงๆ กลับไปยังสิ่งที่วนซ้ำหรือเศษซากของสติ เขาไม่ใช่คน เขาคือข้อมูลในระบบ แต่เขาก็ยังคิดและรู้สึกได้กับลูปที่หลอกคุณว่าคุณมีอิสระ ตัวละครอย่างโคเตอร์ พยายามทำให้ภารกิจนั้นสำเร็จ แต่สุดท้ายก็เริ่มตั้งคำถามว่านี่คือหน้าที่ของเราจริงๆ หรือเราเป็นเพียงแค่ฟังก์ชันหนึ่งในโปรแกรม ภาพยนตร์เรื่องนี้มันจึงท้าทายแนวคิด มนุษย์กับเครื่องจักร ความทรงจำปลอม และความตายที่เรารู้ตัว ผู้กำกับอย่างดันแคนโจนเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า มันไม่ใช่แค่ภาพยนตร์ไซไฟ แต่มันเป็นภาพยนตร์ระทึกขวัญแบบคลาสสิก เขาตั้งใจนำลูปเวลาเข้าไปในภาพยนตร์ที่ทำให้เรารู้สึกแบบลึกลับ มันคล้ายกับผลงานของฮิตช์ค็อกมากกว่าหนังไซไฟล้วน และแนวทางนี้มันทำให้ลูปมันเกิดความกลัวที่คนดูอย่างเราเข้าใจได้ และถ้ามันเป็นตัวของคุณเอง คุณจะยอมให้มันวนซ้ำอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นได้นานแค่ไหน โทนของภาพยนตร์เรื่องนี้มันจึงให้ความรู้สึกของการถูกคุมเวลา มันเหมือนกับถูกคลื่นซัดซ้ำกลับมาเรื่อยๆ ดังนั้นภาพยนตร์อย่าง Source Code มันจึงไม่ได้มุ่งหวังกับการแก้ไข แต่มันเป็นเครื่องทดสอบอัตลักษณ์และความรู้สึกของมนุษย์จริงๆ และถึงแม้ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะวนอยู่แค่ แปด นาที แต่มันเป็น แปด นาทีที่บ่งบอกอะไรได้หลายอย่าง และเมื่อเรานำเลข แปด มาพลิกนอนลง มันก็จะเปลี่ยนความหมายจากตัวเลขให้กลายเป็นเครื่องหมาย infinity และมันมีความหมายมากมายจริงๆ สำหรับภาพยนตร์อย่าง Triangle นั้น มันเหมาะสำหรับคอหนังที่ชอบพล็อตเรื่องเจ๋งๆ มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องราวที่ใหม่มาก หรือยังไม่เคยมีมาก่อน มันดันหยิบเอาสิ่งที่เคยมีอยู่แล้ว มาใส่ปริศนาที่ชวนน่าติดตาม แล้วก็ใส่ฆาตกรลงไปไล่ล่า กับบรรยากาศที่มันเต็มไปด้วยความสยองขวัญ จนสุดท้ายแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ มันก็ดันออกมากลมกล่อมเป็นอย่างมาก รวมถึงยังมีหลายฉากที่น่าจดจำ จนผมสามารถเรียกมันได้ว่าเป็นพล็อตหนังสุดเจ๋งอีกเรื่องที่หากดูแล้วก็คงไม่ลืมไปได้ง่าย มันเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของเจส แม่ม่ายลูกติดที่ลูกชายของเธอเป็นออทิสติก และเธอก็ได้ตอบรับคำเชิญไปล่องเรือยอชต์ แต่แล้วมันกลับมีเหตุการณ์สุดแปลกประหลาด มันก็ได้มีพายุเข้ามากระทันหัน จนเกิดคลื่นยักษ์ขึ้น มันจึงนำพามาสู่อุบัติเหตุที่ทำให้เรือของพวกเขาเสียหายเป็นอย่างมาก แต่ทว่าพวกเขาก็ยังรอดมาได้ และในขณะที่กำลังหาทางติดต่อกับคนบนฝั่ง ก็ได้มีเรือขนาดใหญ่ลำหนึ่งปรากฏตัวขึ้น พวกเขาจึงขึ้นไปบนเรือลำนั้น แต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าเรือลำนี้จะนำพาเรื่องราวชวนระทึกและความสยองขวัญที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต พวกเขากลับพบว่าเรือดังกล่าวไม่มีใครอยู่เลย และจู่ๆความระทึกขวัญก็เริ่มต้นขึ้น มันก็ได้มีคนร้ายในชุดคลุมใส่โม่งสีดำเข้ามาทำร้ายพวกเขาตายไปทีละคน เหลือเพียงแค่เจสคนเดียวที่หนีรอดออกมาได้ และความรู้สึกคุ้นชินกับเรือลำนี้ นับตั้งแต่ที่เจสขึ้นมา ซึ่งความตื่นเต้นมันอยู่ตรงจุดนี้แหละครับ เพราะพอทุกคนตายหมดแล้วเหลือเพียงเจสคนเดียว เธอก็พบว่าเรือดังกล่าวได้วนกลับมารับตัวเธออีกคน พร้อมกับเพื่อนๆ มันเหมือนกับเป็นลูปเวลาที่ทำให้เราตื่นเต้น จนมั่นใจว่าเรือลำนี้อาจจะเป็นเรือที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา หรือมีความเกี่ยวข้องกับกาลเวลา อยู่ในมิติทับซ้อนอะไรบางอย่างแน่นอน หัวใจของลูปในภาพยนตร์อย่าง Triangle มันคือบาปและการไม่ยอมรับความจริง ตัวละครเอกอย่างเจสหนีจากพายุกลางทะเล และก็ขึ้นไปบนเรือลึกลับ เหตุการณ์เริ่มวนซ้ำ เธอเจอคนที่เหมือนกับตัวเอง จนสุดท้ายเธอก็พบว่า เธอคือผู้ล่า และก็เป็นผู้ถูกล่าในลูปเดียวกัน ลูปเวลาที่ถูกสร้างโดยจิตใจของเธอเอง ไม่ได้มีใครมาคอยควบคุม ไม่มีระบบ ไม่มีปีศาจ มันคือลูปของคนที่ไม่ยอมรับความจริง เธอวนซ้ำจนกระทั่งเธอรู้ว่า เธอเป็นตัวร้ายที่สุดในเรื่อง เธอเป็นต้นเหตุของความตาย และตัวของเจสพยายามแก้ไขสิ่งที่เคยทำผิดพลาด แต่ลูปมันก็เริ่มใหม่เสมอ ลูปของความรู้สึกผิด มันก็เท่ากับลูปที่ไม่มีทางหลุดพ้นจนกว่าที่เราจะยอมรับมัน เธอไม่มีทางชนะ เพราะในสิ่งที่เจสพยายามจะแก้ไข มันคือสิ่งที่เธอไม่เคยยอมรับแม้แต่นิดเดียว ว่าเคยทำลงไปจริงๆ และจุดจบของเรื่องราวคือการที่เจสกลับไปที่บ้าน แล้วเหตุการณ์ก็เริ่มวนใหม่ซ้ำ แต่ตอนนี้ผู้ชมอย่างเรารู้แล้วว่า นี่คือนรกนิรันดรที่ตัวของเจสสร้างมันขึ้นมาเอง และจุดจบแบบนี้มันก็เปิดกว้างเป็นอย่างมาก เราสามารถสร้างคำถามได้มากกว่าคำตอบ เราอาจจะคิดว่าเธอบ้า หรือว่าอาจจะเจออุบัติเหตุแล้วจิตแตก หรือมันจะเป็นเรื่องราวของบททดสอบที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา การตายนั้นมันไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ เราทุกคนย่อมล้วนแต่กลัวการตายกันทั้งนั้น จะเป็นอย่างไรหากเราต้องรู้ว่าเราจะต้องตายในอีกไม่กี่ชั่วโมงในข้างหน้า และนี่ก็คือหนึ่งในภาพยนตร์สยองขวัญวนลูปที่ประสบความสำเร็จในทศวรรษที่ผ่านมา Happy Death Day หรือสุขสันต์วันตาย ภาพยนตร์จากปี สองพันสิบเจ็ด แล้วเรื่องราวของทรี เด็กสาวมหาลัยชาวอเมริกัน มีผมสีบลอนด์หน้าตาดี จนกระทั่งในคืนก่อนวันเกิดของเธอเอง เธอได้ไปปาร์ตี้สุดเหวี่ยง แล้วก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้า ในห้องนอนของคาร์เตอร์ เพื่อนนักศึกษาที่เธอเองก็ยังจำชื่อไม่ได้ด้วยซ้ำ ด้วยความมึนงงจากการไปปาร์ตี้หนัก เธอจึงรีบแต่งตัวแล้วก็เดินออกไปเพื่อกลับไปยังหอพักของตัวเอง และในคืนนั้นเอง ระหว่างที่เธอกำลังจะเดินทางไปปาร์ตี้วันเกิดของตัวเอง ทรีก็ได้พบกับจุดจบของชีวิต เธอก็ถูกสังหารโดยฆาตกรที่สวมหน้ากากเบบี้ และจุดจบนั้นมันก็กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความสยองขวัญนี้ ตัวละครเอกอย่างทรีตื่นขึ้นมาในวันเกิดของตัวเอง และก็ถูกฆ่าทุกคืน เธอจะต้องตายแบบซ้ำๆ โดยที่ไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นฆาตกรตัวจริง และเมื่อเธอตายแบบซ้ำๆอยู่แบบนั้น เธอจึงต้องสืบหาความจริง เพื่อให้หลุดจากวงจรนรกนี้ รูปในภาพยนตร์อย่าง Happy Death Day มาเริ่มต้นจากความตาย และมันก็ได้กลายเป็นกระจกสะท้อนของตัวตนของทรีเอง เธอเป็นคนที่ดูหยิ่ง ดูเย็นชา ไม่มีเพื่อน ไม่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง รูปมันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนที่มันถูกบังคับให้ตัวของเธอมองหน้าแต่ละคนใหม่อีกครั้ง รูปนี้มันไม่เคยลงโทษเธอเพื่อให้ถึงความตาย แต่มันลงโทษเธอเพื่อให้เธอกลับไปมีชีวิตอย่างที่ควรจะเป็น รูปแห่งการเติบโต มันก็เท่ากับรูปที่ต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง เธอเริ่มจากความรู้สึกอยากมีชีวิตรอด แล้วมันนำพาไปสู่อยากเข้าใจชีวิต ในบางครั้งการที่เราจะหลุดออกจากรูป มันก็อาจจะไม่ได้เกิดจากการหาตัวฆาตกร แต่มันเกิดจากการที่เราให้อภัยแม่ที่เสียไป หรือการกล้าขอโทษใครบางคน ดังนั้น Happy Death Day วันเกิดมันก็เท่ากับการเกิดใหม่ซ้ำๆ และการตายหลากหลายรูปแบบ มันก็อาจจะคิดได้ว่ามันเป็นตัวแทนของความสัมพันธ์ที่เธอทำลายไปก่อนหน้า เพราะฉะนั้นแล้วลูปเวลามันก็ไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายเราเสมอไป แต่บางทีมันก็มีไว้เพื่อให้เรายอมรับ เพื่อทำให้ตัวของเรากล้าเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรือเพื่อทำให้ตัวของเรากลับไปมีชีวิตแบบที่ควรจะมีอีกครั้ง และนี่ก็คือสามภาพยนตร์ที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัว เพราะสิ่งที่ภาพยนตร์แนวนี้มันสอนเราเสมอ ตัวของเราเองอาจจะหลุดพ้นจากลูปไม่ได้ทันที แต่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ระหว่างทาง เพราะแม้แต่คุณจะติดอยู่ในวันเดิม แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดิมเสมอไป และในบางทีแค่เราเริ่มเลือกอะไรบางอย่างที่มันต่างไปจากวันนี้ มันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของลูปตอนจบแล้วก็ได้ และถ้าหากคุณชอบวิดีโอแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ